สำหรับเกาหลี 4 นาที episode นี้นะครับ episode ที่ 77 นะครับผมก็จะพาไปรู้จักกับ 1 สถานที่นะครับผมชื่อดังของเมืองคยองกีนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถไปเที่ยวได้แบบว่าต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลยก็ว่าได้นะครับผมที่นี่ก็คือ The Garden of Morning Calm นั่นเองนะครับสถานที่นี้จะมีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันครับ The Garden of Morning Calm นี้นะครับหรือว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อภาษาเกาหลีนะอาชิมโคโยซูมกวอนนะครับก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่นะที่ตั้งอยู่ที่เมืองกาพยองนะครับผมจังหวัดคยองกีนั่นเองนะครับผมมีพื้นที่เนี่ยกว่า 300,000 ตารางเมตรนะครับผมโดยที่บนเนินเขาเนี่ยมีทิวทัศน์ที่สวยงามของภูเขาชุงยองซานนะครับผมโดยสวนแห่งนี้จะรวบรวมพืชพันธุ์กว่า 5,000 ถึง 6,000 ชนิดเลยทีเดียวนะครับผมมีทั้งไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ใบแล้วก็พืชป่าจากภูเขาแบกดูซานนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเกาหลีเลยทีเดียวนะครับ โดยสวนแห่งนี้นะครับผมก่อตั้งขึ้นเนี่ยปี 1996 นะครับโดยศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยท่านหนึ่งนะครับผมซึ่งมีเจตนารมณ์ในการเผยแพร่ความงามของธรรมชาติแบบเกาหลีให้เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกนะครับชื่อของ The Garden of Morning Calm นะครับผมก็ มีที่มาจากคำที่เรียกประเทศเกาหลีใต้นะของนักกวีชาวอินเดียท่านหนึ่งนะครับผมที่หมายถึงสวนแห่งรุ่งอรุณอันแสนสงบสุขนะครับผมซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศที่เงียบสงบและความงดงามของธรรมชาติที่สวนแห่งนี้ครับโดยสวนแห่งนี้นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นโซนย่อยๆนะครับผมกว่า 27 โซนนะครับผมที่มีธีมที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็อย่างเช่น Cloud Bridge นะหรือว่าสะพานเมฆนั่นเองนะครับสนพันปีนะครับผม Millennium Juniper นะครับผมแล้วก็ยังมีสวนน้ำนะ Pond Garden นะครับผมสวนแสงจันทร์ Moonlight Garden นะครับผมถนนสู่สวรรค์นะ Road to Heaven อะไรอย่างงี้นะครับผมก็มีโซนที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มีพืชพันธุ์เฉพาะตัวนะครับผมที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลนั่นเองทำให้สวนแห่งนี้มีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจตลอดทั้งปีเลยนะครับ ซึ่ง The Garden of Morning Calm นะครับผมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวเกาหลีนะครับผมรวมถึงต่างชาติด้วยนะครับผมโดยที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยี่ยมชมปีละกว่า 500,000 คนเลยทีเดียวนะครับผมโดยสวนแห่งนี้เหมาะกับผู้ที่ต้องการที่จะพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมในบรรยากาศธรรมชาติที่เงียบสงบนะครับผมแล้วก็ยังเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีชื่อดังหลายต่อหลายเรื่องเลยนะครับและไฮไลท์ของที่นี่นะครับผมในช่วงฤดูหนาวนะตั้งแต่ เดือนธันวาไปจนถึงกลางเดือนมีนานะครับผมสวนแห่งนี้จะจัดงานเทศกาลแสงสว่างนะหรือ Lighting Festival นะครับผมโดยจะมีการประดับไฟแสงสีต่างๆทั่วทั้งสวนเลยนะครับผมสร้างบรรยากาศที่งดงามและแตกต่างจากฤดูอื่นๆนะครับผมทำให้ผู้มาเยือนเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครในช่วงเวลานี้เลยนะครับ โดยสวนแห่งนี้นะครับผมสามารถเดินทางไปได้ง่ายๆนะโดยการนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสายกยองชุนนะครับผมลงไปที่สถานีชองพยอง Station นะก็ต่อรถบัสนะครับผมที่กาพยอง City Tour Bus นะครับผมหรือว่านั่งแท็กซี่ก็ได้ก็ประมาณ30นาทีเท่านั้นเองนะครับ โดยเวลาทำการของสวนแห่งนี้นะครับผมก็คือประมาณ 8:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเปิดถึง 3 ทุ่มเลยนะครับผมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมนั่นเองนะครับโดยที่นี่นะก็ถือว่าเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับผมที่ผสมผสานความงามของธรรมชาติและวัฒนธรรมเกาหลีอย่างลงตัวนะครับผมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถ้านึกถึงแสงไฟแสงสีนะผมก็ไม่ควรพลาดที่นี่เป็นอย่างยิ่งเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับ คุณสามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel และ Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ